สวัสดีครับเสี่ย
เฮ้ย ไอ้เส มึงไปไงมาไงวะ
ฮะ นานๆ มาที มีของดีมาให้เสี่ยดูครับ
เฮ้ย นี่มันหลวงพ่อปื๊ดนี่หว่า รุ่นหนังเหนียว เขาหากันในควัก
ของแท้อยู่แล้วเสี่ย
อย่าเพิ่งโม้เลยไอ้เส ของจริงหรือน้ำลาย มึงเอากล้องมาส่องดูสิ
ปัดโธ่เสี่ย รุ่นนี้แล้ว มันก็ต้องมีติดตัวมาอยู่แล้วกล้องอะ รอแป๊บ นี่เลยเสี่ย ไอ้คนนี้เลย ลูกน้องมือขวา มันชื่อกล้อง ไปไหนไปกันไอ้คนนี้ ใจถึงพึ่งได้
ฮะ ไอ้บ้า กูจะเอากล้องส่องพระ มึงเอากล้องอะไรมาให้กู
เอ้า ก็เสี่ยก็ไม่บอกตั้งแต่แรก นี่ รอแป๊บ นี่เลยครับเสี่ย
ฮะ อีกแล้ว มึงเอาอะไรมาให้กูอีก
นี่เลยเสี่ย ของแท้ข้าวกล้อง มาจากพิจิตร
<laughs> ไอ้เส มึงนี่ตลกไม่ทิ้งพ่อมึงนะไอ้เส
<laughs> ก็มีบ้างเสี่ย ไม่เจอกันนาน นิดนึง นิดนึง นี่เลยครับ เชิญชมเลยครับเสี่ย
เฮ้ย ใครยิงวะ ไม่เข้าเลย โอ้ย เฮ้ย บารมีหลวงพ่อปื๊ด โอ้โห สาธุ
เหม็นชิบหาย